MU NINE นะครับ ตอนนี้มีนักข่าวมาเต็มลานเลยนะครับ ไม่รู้มาทำอะไร ไออาชิตดังเหลี่ยมนะครับตอนนี้
เต็มจอคอมพิวเตอร์เลย
นี่นะครับเต็มเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ่าเกิดอะไรขึ้นเขาทำไมเขาถึงลุมถ่ายคนนั้นครับ เออ
เกิดอะไรขึ้นที่หน้าองค์พระพุทธชินราชนะครับ
ฝากดันช่องแน่ฝากดัน
อ๋อพระพุทธชินราชย้ายแล้ว โอ้จ่าเอ็มอายุใสมา นี่นะครับ ทีมน่าจะทีมเป็นทีมอมรินทร์นะครับ ก็มาดูสถานการณ์นะครับ คงไม่มีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับ ก็ ดูบรรยากาศเนาะ เอาตุ้มตามไม่รู้กำลังเร่งเพ่งเล็งอะไรอยู่นะครับเนี่ย
ผมกำลังดูอยู่ว่าเขาคือใครผมไม่รู้จัก ผมผม
เราก็ดูอยู่ห่างๆเนาะ
ใช่ แล้วเขามาถ่ายถ่ายอะไรกัน ขอขอหรือยังขอหรือยังขอหรือยัง <laughs> อันนี้คือการแซวเล่นนะครับแซวเล่น
นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ที่ลาน
เขามาทำพิธีอะไรครับ
ปู่ปาริจิต
อืม เหมือนเหมือนเขามา อ๋อ เขามาไหว้เขามาไหว้ครับ อืม
นี่บรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ รอบๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงแถวตรงตรงพีนะครับ ก็คนเต็มเลยนะครับ มาไปดูนะครับ นะครับอ้าวใครขี่รถสามล้อ รถซาเล้งมา เกิดอะไรขึ้นนะครับ ขับผ่านเฉยเลย โอเคครับผม
เมื่อกี้น่าจะเป็นพี่น้ำฟ้านะครับ
เออขับซาเล้งผ่านไปแล้วไม่ได้ไปนู่นแล้วนะ
ครับกับกับตะมอกกับตะมอก
อืมเขาไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะครับ มาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ
คนเยอะมากนะครับอยู่ลานตอนนี้ ตุ้มตาม
ไม่รู้
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้
โอ้บรรยากาศสวยมากนะครับเนี่ย องค์ปู่ปาริจิต
อย่าเข้าไปข้างในกับพ่อ
ว่าแต่งามมิลีเนี่ยก่อนเมฆกำลังมาเนี่ย
แล้วก็ดูอยู่ไกลๆนะครับ
ซูมเอานะครับซูมเอา
คิดว่านะครับเขาน่าจะมาสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่าง เราก็ถ่ายไว้เผื่อเป็นหลักฐานนะถ่ายแบบภูมิใจนะครับ ไม่ได้ ไปอะไรนะครับ บริเวณนี้ถ่ายได้หมด คือถ่ายแบบภูมิใจนะครับแล้วก็ให้เกียรติเขานะครับ ไม่รู้ว่าเขามา
ผมว่าถ่ายเป็นหลักฐานเนาะก็ไม่รู้นะฮะ
อ๋อมีบ่าวที่บ่าวหอมอยู่อยู่ข้างในนั่น
เออมาหอม ผมรู้จักครับ
อ๋อ
ผมรู้จัก
ทีมงานบ่าวหอม เอฟ ซี เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่บ่าวหอมเนาะ ให้พี่บ่าวหอมมา นี่ครับนักข่าวมาสัมภาษณ์
ผมไม่มีอะไรหรอก
คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะใส่ชุดขาวมาจากไหนไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราจะไปถามพี่บ่าวหอมดู
มาเป็นก้อนเลยนะครับ
นี่ครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านกกอกนะครับ หนูแม่มาต่อยก็เดิน สวนสนามอยู่นะครับ <laughs>
มากันแล้วนะครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นการ สร้างสถานการณ์อะไรบางอย่าง
เพราะมีอย่างดอกเพิ่นมาเห็ดข่าวของเพิ่น
ตั้งกล้องทิมไว้เลย <laughs> ไปไหนไม่รู้ตั้งทิมไว้แล้ว
โอ้บรรยากาศสวยนะครับสวยมากเลย
ผู้ใด
อ้าวจักรี
นะครับ
อ๋อนึกว่าใคร
ผู้ใดมาไหว
ก็คนนั้นไง
ฮะ
เอ้ยจักรีจักรีจักรี
นะครับมาแล้ว
จักรีจักรี
จักรีมาใบ้ปริศนาผมอีกแล้วครับคนนั้นไง
นี่นะครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ วี ออส Channel นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วีออส
เมื่อคืนก็อดหลับอดนอนครับเมื่อคืน
สุดยอดมากครับวีออส
ครับ เมื่อคืนก็หลับอดนอนครับ ก็ดูความปลอดภัยสอดส่องดูแลครับ
ช่วยกันเนาะ
ช่วยกันครับผม ผมอยู่เวรนี้ก็ดูดูดูด้วยแบบดูความปลอดภัยฮะใครมาใครมาผิดสังเกตแล้วก็
ครับ
อ่า ป้องกันอย่างดีนะฮะ
เหมือนฝนจะตกอยู่นะ มันฝนจะตกอีกแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ไม่น่ารอดนะครับ ตกแน่นอนเนี่ย
ตกแน่นอนครับคืนนี้อาจจะมี ฝนพายุตกแน่นอน
อ่านี่เป็นพี่น้องยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะ ช่องอะไรครับพี่
ลุงตรงกลาง
หรอนะครับลุงตูมตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ได้มาป่วนไม่อะไรกันนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเอ้ยพวกนู้นนี้มาป่วนนะฮะ เออประมาณนี้
พี่ติ๊กจะไปแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอ
อืม ฝากช่องตั้มผู้ก่อการดีด้วยนะครับนะฮะ
ฝากช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะ
อย่าด่าลับหลังนะครับ
พี่ติ๊กจะไปแล้วเหรอ ขออีกห้าที
เรามีรถตลาดมานะครับ รถตลาดมา
ที่กกอกนะ
นี่ไงกับข้าวมาแล้วเดี๋ยวเขาเปิดเพลงเขาเปิดเพลงเหรอกับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว คือตอนนี้ก็มี ช่องลายล้อม
ไปถามบ่าวหอมนะครับ เมื่อกี้มีอะไรนะครับ
ไปครับไปถามมา
ข้างหน้าด้วยครับ ป๋าหอม มีอะไรกันเนาะเมื่อกี้เนี่ยป๋าด้วยครับ เอฟ ซี บอก
มาหอดตอนไหน
เป็น
มาหอดว่าหันเนี่ย
ผมเราเป็นสายบุญ
อืมสายบุญ
เรามาวัดผู้
แล้วมา มางวดก่อนโอ้บอกสามตัวตรงถึงเลย
อ๋อเมื่อกี้นี่เป็น
เป็นลอตเตอรี่
เป็นพี่น้อง
อ๋อ
โอ้แล้วแล้ว
งวดนี้ได้ไว้ด้วยเนี่ย แต่ว่าของเพิ่นเพิ่นว่าห้ามบอกห้ามบอกเดี๋ยวมันสิลุย
เออนั่นแหละใช่
เราเห็นยกมืออยู่
งวดที่แล้วเราบอกหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เลย
เพราะว่า
ออก สามตัวเลยเนาะโอ้
แล้วก็บอกยาย
มาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้สามตัว
หาซื้อหวยบ่ได้ หาซื้อบ่ได้ยังสิซื้อไส